ท่านด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับผมก็แจ้งข่าวคืนนี้แบบ ข่าวด่วนหน่อยแล้วกันนะครับผม เป็น ก็คือ ก็รับตามตรงเลยว่าคืนนี้ก็เป็นข่าวที่ เป็นข่าวร้ายก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับผม ก็ยอมรับตามตรงว่าก็ เอ่อจะขอพักทำพักแว้นไปก่อนนะครับผมแบบ ชั่วคราวไปก่อนนะครับผม คือสาเหตุเลยก็เพราะว่าเวลาแว้นไปหาเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะ คือเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้มั้งผมก็ไปแว้นหลายบ้านเนาะที่ มันไม่มีประแจนะครับไม่มีประแจนะครับปรากฏว่ามันเม้นไม่ได้เลยนะครับผม ผมก็เข้าใจผิดนะตั้งแต่อาทิตย์อาทิตย์ก่อนนู่นละ ที่เม้นไม่ได้เลยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอ้าวโดนลงโทษเหรอโดน YouTube ทำโทษเหรอ ผมไปเจอในแถบชุมชนมานะครับผมอ่ะ อย่างแฟนคลับอ่าอย่างอย่างแฟนคลับผมเนี่ยอย่างบ้านของน้องยูยี่เนี่ยผมไปเจอคอมเมนต์มันที่ผมไปแชร์โพสต์ของ ในแถบชุมชนมานะครับนี่ครับ อันนี้เนี่ยผมรู้ความจริงแล้วว่าเอ๊ะทำไมเรา ในไลฟ์สดเวลาแว้นไปหาเพื่อนๆโดยที่ว่า มาครั้งแรกเนี่ยทำไมถึงมันมินไม่ได้อะผมผมก็งงๆอยู่นะครับเพราะว่าโดนทำโทษนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือจะเม้นได้เฉพาะ ที่มันมีประแจเท่านั้นนะ คืออย่างกรณีแค่บ้านบ้านไหนมันมีประแจเนี่ยช่องช่องเนี้ยไอ้ช่องผมเนี่ยไอ้ช่องเนี้ย บ้านไหนมันมีประแจเนี่ยผมจะไปหาบ้านที่มันมีประแจเท่านั้นนะ ต่อจากเนี้ย แล้วไอ้บ้านไหนไม่มีประแจเนี่ย ที่เคยบอกว่าแบบไม่ได้ไปหาต่อไปเนี่ยผมคงไม่ไม่ได้มาหาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็โดนทำโทษอีก เดี๋ยวก็โดน YouTube ทำโทษอีกนะครับ ผมบอกตามตรงเลยว่าไม่ไม่ไม่ใส่ประแจไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า คือ ผมก็ไม่ได้สนใจหรอก นะครับ คือจะถอดออกหรือถ่ายไปหรือจะถอดออกหรือหรือจะล้างประแจก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ นะครับผมก็ไม่ไม่อยากจะแบบไม่อยากจะมีปัญหากับบ้านไหนทั้งนั้นแหละนะครับ ผมบอกตามตรงเลยเนาะ ก็หลังจากนี้ไปก็ถ้าจะแว้นก็แว้นเฉพาะที่มันมีบ้าน มีประแจเท่านั้นนะครับผม อย่างสมมุติว่าถ้าบ้านไหนมีประแจจริงอ่ะที่ไปหาประจำประจำก็จะไปแบบบ่อยหน่อยเนาะคือแบบบ้านที่มันมีประแจเนาะ แต่ว่าถ้าบ้านไหนไม่มีประจงประแจเงี้ย ผมบอกเลยว่าผมอาจจะขอพักแว้นเนาะเพราะว่าแว้นได้อาจจะแว้นได้เฉพาะที่ไม่มีประแจนะครับในไลฟ์สดนะ ถ้ากรณีบ้านไหนที่ไม่มีประแจเงี้ยผมก็จะไปเม้นหลังบ้านแทนนะครับผมต่อไปเนี้ย เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องเดี๋ยวก็โดนทำโทษอีกเพราะว่ามันโดนปิดปิดปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ซึ่งเขาก่อนเนี่ยเขาคุยแล้วเนี่ยที่เม้นไม่ได้เลยอ่ะผมเข้าใจผิดไงว่าอ้าว ผมก็รู้ว่าโดน ผมก็รู้ว่ารู้ว่าโดนเจ้าของช่องเหรอซ่อนเอ่อบล็อกช่องผมนะครับไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดนะครับ สรุปว่าโดน YouTube อ่ะปิดกั้นนะครับผมปิดกั้นการมองเห็นนะว่า เราแว้นเยอะนะครับผมแว้นเยอะเกินไปนะที่ไม่มีประแจนะครับในไลฟ์สด นะครับผมก็ได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วเนาะ ยังไงก็ก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็คงไม่ได้แว้นแล้วแหละเนาะในไลฟ์สดเนี่ยหาเพื่อนๆเนี่ยละเอาว่า ผมขอพักแว้นไปก่อนเนาะ คือผมขอพักแว้นแบบหาเพื่อนพักแว้นไปก่อนเนาะขอขอหายไปเลยหายตัวไปก่อนเนาะ เพราะว่าไอ้มีอีสาเหตุหนึ่งก็เลยก็เพราะว่า อีกสาเหตุหนึ่งเลยที่ที่ที่อาจจะไม่ค่อยเจอผมอะหลายคนก็คิดถึงผมเนาะเพราะว่าผมต้องช่วยคนในครอบครัวผมยกของนะครับ ก็คือยกพวกของพวกลังอะไรพวกเนี้ยยก เคลียร์ห้องอะไม่ใช่สิคือยก พวกของอะไรพวกเนี้ยของของใช้อะ พวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเตียงนอนอะไรเงี้ยต้องยกเพราะว่า แล้วยกของแต่ละอันเนี่ยมันมันค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วคนในครอบครัวผมคือยกไม่ไหวนะครับเพราะว่าปวดเอวนะครับ ผมก็เลยแจ้งข่าวกับเอ่อบอกล่วงหน้าไปเลยกันว่าถ้า ถ้าไม่ได้เจอผมในไลฟ์สดบ้านต่างๆเนี่ยไม่แปลกไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า คือผมต้องช่วยเอ่อยกยกของว่าเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระแบบยาวๆเลยที่ต่างจังหวัดนะครับผม นะครับ ก็บอกแค่นี้เนาะสักไม่เกินห้านาทีพอแล้วกันนะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ ผมขอพักแว้นหาเพื่อนไปก่อนเนาะอาจจะไม่ได้เห็นลงผมลงคลิปเนาะ ก็คืออาจจะลงมั่งไม่ได้ลงมั่งก็ก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ แต่ถึงไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันที่ยังคิดถึงผมนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับ สรุปว่าโดนทำโทษนะครับผมโดน YouTube ทำโทษนะครับ เรื่องของไอ้ปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ก็ปิดการมองเห็นแล้วเนี่ยโดนมาสองรอบแล้วมั้ง สองสัปดาห์ติดแหละ ผมก็เลยไม่โอเคกับระบบ YouTube เท่าไหร่เลยนะครับผมบอกตามตรงเลยเนาะ ก็เลยตัดสินใจเลยขอขอพักเว้นไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าเออ ต่อไปเนี่ยถ้าจะว่ามีมีแปลเนี่ย ขอย้ำอีกทีนะว่าผมจะไปเม้นหลังบ้านแทนเนาะก็คือไปเม้นในแถบชุมชนอะไรเงี้ยเออส่วนมากเนาะนะครับ ก็จะไปเม้นในแถบชุมชนแทนนะครับ หรือคลิป short แทนนะวิดีโอ short แทนนะครับ เออต่อไปเนี่ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ แล้วก็รวมถึงผมต้องไปทำธุระส่วนตัวอีกนะครับผมแล้วก็ไปยกของยกของกันต่อเนาะ เพราะว่าของของทั้งบ้านเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับ ก็ต้องช่วยกันนะเพราะว่าเลยอยากให้มีสมาธิเรื่องขนของมั่งเนาะโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ